ม
เป็นแบบนี้
อืมอืม
ใหญ่มากค่ะ ตอนนี้เรากำลังออกจากที่พักที่ River View นะคะ วิวสวยมาก แต่เราตื่นไม่ทันเพราะว่า เมื่อคืนหนักไปหน่อย <laughs> ซากุระบาร์เป็นเหตุ อ้าว ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะมาแลกเงินเพิ่ม เพราะว่าเมื่อคืนเงินเราหมดแล้ว แลกอีกสัก10,000กำลังขับรถวนดูนะคะ หาของกิน
ยังไงอ่ะ
นี่ที่เขา request ว่าเขาอยากกินปัดปัดเนี่ย ไหน
นี่หรือเผลอเนี่ย
เออ
ไปถามเขา
ปิ้งปลาน่ากินมาก
หอมกับหมูหันเลย
น่ากินมาก เขาเรียกหมูกรอบย่างใช่ปะ
สามชั้นย่าง
เออสามชั้นย่าง มันก็คือหมูกรอบอะเนาะ
อืมแล้วเขาหมักดีมาก
แต่เขาแบบเอาไปย่างอะหมูกรอบบ้านเราเขาจะไปทอดแต่เนี้ยย่างเออหั่นเนี่ยดูดิเขาหมุนหั่นเนี่ย
อันนี้มันหันหันหัน
มันจะแห้งไงมันจะไม่อมน้ำมันไง
อืม
โอ้ยเฝอมาแล้ว ชิมน้ำซุปแบบ หอมมากอะ
อืมได้กินอยู่
ดูดิ
อืม
เฝอแรกของเรานะคะ ชิมน้ำก่อน น้ำซุปดีมาก เล็กอะ นี่เขาเรียกว่าอะไร
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกอะ
ก็คือเฟอป่ะ
เออเราแยกไม่ออกอะข้าวเปียกกับเฝอ
อืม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 เราลองถามเขาดิ อะไร เป็นไง
แบบ หอมลาบ กินให้ดูนะ หอม เหมือนแบบมิ้นท์มิ้นท์อะออกใบมิ้นท์อะ แต่อ่อนกว่ามิ้นท์
นี่อะไร
อันนั้นโหระพา
อ๋อ
ทุกคนเราได้คำตอบแล้วนะ
อืม
ถ้าเฝอก็คือเนื้อวัวแต่ถ้าข้าวเปียกอะก็คือหมู
ใช่
สั่งเวลาสั่งสั่งให้ถูกนะมันเป็นแบบเดียวกันแต่แค่เนื้อสัตว์อะมันจะต่างกันแล้วก็เรียกคนละแบบเลย
อืม
อันนี้คือตำเส้นหมี่ ตำเส้นหมี่นะ ดูดิเยอะมาก
ต้องบอกเขาว่าอะไรนะไม่ใช่เอาเยอะอะก็คือ
ฮะ ถ้วยน้อย
บอกเขาว่า เนี่ยน้อยแล้วเนี่ยถ้วยน้อยนะ
เนี่ยถ้วยน้อยอยากกินถ้วย
โอ้โห ตั้งแต่แกงเมื่อวานละ
ดูดิ เขาใส่อันนี้ด้วยนะ หมูกรอบ ขาไก่ แล้วก็ลูกชิ้น
เอาแล้วครับ
064686
เล่นหัว ไปหก
เอา86อ๋อ
ลักแล้วเขาจับใส่เองเขามักลักได้มีแต่สองตัวกับสาม
มีแบบนี้
อืม
มีไก่ มีหมู มีปลาแบบเป็นสัตว์อ่ะ
รักษาบินไว้เด้อ
<laughs> เอาเบอร์แม่ค้าไปด้วยเด้อ
ที่แบ่งเราเงินที่ค่อย
<laughs> อืม
นี่นะคะ ซื้อหวยลาว วันนี้ออกด้วยนะ วันพุธหวยออก เดี๋ยวเราจะไปรับเงินพรุ่งนี้ เดี๋ยวเขาจะเอาเงินมาให้เราที่โรงแรมที่เราพัก
<laughs> แอน
มื้อนี้
มื้อนี้ก็
113,000 กีบเด้อ เท่ากับ 250 บาท
ดูกับข้าวดิ
กับข้าวเยอะมาก กินไม่หมดเลย
ขอบใจหลายเด้อ
ชื่อร้านอย่างนี้
ชื่ออะไรนะ
ร้านแม่ดอกคูณเจ้า
แม่ดอกคูณหน้าโรงแรม
โรงแรมมาลานี
โรงแรมมาลานี
หน้าโรงแรมมาลานีมากันได้เลยจ้า
แซ่บหลาย ไปเดี๋ยวไปเที่ยว เราจะพาไปเที่ยวบลูลากูนกันต่อ ไปจ้า นี่นะคะ วันนี้เราพักกันที่โรงแรม M&M Hotel นะคะ
N&M ในเซเว่นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่สิต้องบอกว่าไม่ใช่นั่นมันช็อกโกแลต
ใช่ ใช่ แล้วเราก็จะไปดูห้องพักกันนะคะ อยู่ชั้น 5 นี่ห้องพักของเรานะคะคืนนี้ ห้องน้ำ ที่นอนนะคะ สะอาดสะอ้าน เดี๋ยวดูวิวสิ นี่ก็เป็นวิวเมือง
โอ้ย
อุ้ยเป็นภูเขาสวยงาม ไปค่ะ เดี๋ยวไปบลูลากูนกันต่อนะคะ เรากำลังจะไปที่บลูลากูน 2กันนะคะ เดี๋ยวเราไปบลูลากูน 2แล้วเราก็จะไปหาดูว่าเราจะเล่น zipline กันที่ไหน ไปค่ะลุย ลุยเสียงอ่อยๆ อากาศดีมากหลาย เพิ่มแล้วเด้อ ทางของฝุ่นมาแล้ว นี่ ไป แนะนำเด้ ต้องใส่แมสมา เพราะว่าฝุ่นเยอะมาก ค่อยๆไป นี่ อันนี้ฝุ่นขาว หัวก็จะเป็นสีเทาๆหน่อย โอ้แต่วิวดีมากทุกคน เราก็คิดซะว่ามันคือหมอกเด้อ
ไม่
<laughs>
คิดไม่ได้หรอก
ฮะ
สิ่งที่คิดกับที่เป็นมันไม่ใช่
<laughs> แล้วบูรากูน จ่ายปี้ก่อน จักบาท
สักบาท
ละหมื่น
ละ10,000 กีบ
ถึงแล้วบูรากูน2จ้า เฮ้ยมันก็ฟ้าอยู่นะเนี่ยเนาะ
เขียว
เขียว ก็จะเป็นตัวเป็นฝุ่น
อืม
สวยมากบูรากูน2น้ำฟ้ามาก ทั้งที่เรามาตอนแบบช่วงฝนตกนะ เขาบอกในรีวิวว่าน้ำขุ่นมาก แต่ที่เนี่ยน้ำยังเขียวมรกตอยู่เลย สวยมาก ว้าว กำลังสั่งอาหารแล้วเดี๋ยวไปหาที่นั่งนั่งชิลๆแล้วก็จะเล่นน้ำกรุบกริบกรุบกริบนิดนึงนะคะ
มาอีกแล้วเพิ่งจะมาจากร้านนู้นเอาอีกแล้ว เนี่ย
กินตลอดทาง
145,000ทีเนี่ยมีอะไรมั่งเนี่ย กิน กินจนเหนื่อย
แค่กลิ่นปลาร้าก็หอมละ
อืม
กินข้าวปาก
เหมือนมีกะปิหน่อยหนึ่งอะ
เหมือนปลาร้าก็ใส่กะปิ
ใช่ไหม เกิดมาต้องเที่ยวหรือเกิดมากิน
ของอย่างมันเป็นของคู่กันเราไปเที่ยวก็ต้องไปกินด้วย อันนี้เขาเรียก ทอดมันฝรั่งอะไรวะ
ใช่
ทอดมันฝรั่ง
เขาไม่ได้เรียกเฟรนช์ฟราย
เขาไม่เรียกเฟรนช์ฟรายเด้อ ซี่โครงหมูอะ เรียกอะไร
บอก คอหมูย่างพระอาทิตย์
อืม หอม หมูที่นี่เขานุ่มนะ
เขาหมักดีนะ ดีกว่าร้านเจ๊ไผ่แถวบ้านอีกนะ
ร้ายไผ่ตรงไหน็
แข งเป็นหินเลย พูดไปก่อน ไม่รู้มันไผ่ไหนเหมือนกันเดี๋ยวไปพูดอ้างอิงเขาโดนด่าอีก <coughs> เจ๊ไผ่ไม่มีตัวตน
ไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเล่นน้ำกัน
ลองลื่น
เย็น เย็นมาก เย็นสถานเลยอะ
ไปโดดข้างบนนู่น
โอ้ย บอกล้าโดดเด้อ
ไปโดดไป
บอกล้าโดด
อ่ะงั้นมาถือไปโดดเอง
อ่ะมา
แล้ว ฝนก็โต ชุ่มฉ่ำธรรมชาติ สุด
บลูลากูน 2นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ในเมืองนะคะ วันนี้เราจะไปที่ร้านหม่าล่าแล้วก็ไปที่ rooftop bar บนดาดฟ้าที่พักเรานะคะ <laughs> กินกันอีกแล้ว เพิ่งจะกินเมื่อกี้กินกันอีกแล้ว บรรยากาศมันดีนะคะทริปนี้เหมือนไม่ได้มาเที่ยวเหมือนมากินทริปกินนะคะ
กินจนจะอ้วกกันเนี่ย
บลูลากูนที่นี่สวยมากบลูลากูน 2นะคะ ใครมาแนะนำบลูลากูน 2คือดีมาก น้ำใส
ผู้สาว
ผู้สาวบริการดีเวอร์ดีดีขนาดนักหลายเด้อ วิวก็สวยมาก นี่มีเรือให้พายด้วยเรายังไม่ได้พายเรือเลยอะ
คร่าวๆสวยมาก บายต่อกันที่ไหน
เจอกันในเมืองวังเวียงจ้า ขอบใจหลายเด้อ
ไปไงเนี่ย
เจอเพื่อนเหรอ
ไปไม่หมดเลย เอาไปย่างแล้วเนี่ยรุ่นนี้
ไปไหนกันบอ ไปใส่กัน
<coughs> เดี๋ยวไปต่อกันที่
ไปหาโรตีกิน
<laughs>
ทริปกินตัวแตก
ทริปกินมั้ยเนี่ย
ใช่สบายดี
<laughs>
สบายด
บายดีี
<laughs> สวยๆทั้งนั้นเลย
<laughs>
สบายด
สบายดี
<laughs> บรรยากาศวังเวียงตอนเย็นเด้อ
เอ อคึกคักนะ
เออคึกคักเนี่ย วันนี้หวยออก
โอ้
วันพุธ
หัวขายเต็มเลย
ขายเต็มเลย วันนี้เราจะกลายเป็นผู้โชคดีเราจะถูกหวยนี่ผู้สาวผู้บ่าวเต็มเลย นี่เขาเรียกตลาดเลยนี่ ขึ้นรถแล้ว นี่เบอร์โทรติดต่อเด้อ ใครอยากเช่ารถติดต่อเดี๋ยวพี่เขามาเผื่อใครมาจะได้ไม่ต้องไปเช่าที่ร้านเดี๋ยวพี่เอามาส่งให้
ขอบใจหลายโดยได้
พี่เอามาส่งให้ที่โรงแรมเลย เดี๋ยวเรากำลังจะไป เดินหา massage นิดนึงนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าเมื่อยมาก เราไปหานวดเดินเล่น แล้วก็จะไปหาโรตีกิน เดี๋ยวเรานวดก่อน แล้วก็หาโรตีกินกัน ไปจ้า ตอนนี้เราอยู่ในร้านนวดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูราคา อันนี้นวดตัว แล้วก็มีนวดขา แล้วก็นวดน้ำมัน นวดหัวกับนวดหลัง ราคาก็จะตามนี้นะคะ 70,000 80,000 กีบ ไปนวดกันเสร็จแล้วเราก็ไปหาของหวานกินกัน ร้านไหนดีอะ เราสั่งเป็นนี้นะคะ ฝอยทองชีส egg melt ป้ากำลังทำให้เราอยู่ รอชิมรอชิม คนกินของหวานไม่มาด้วย
โห
20,000
โอ้
ใหญ่มากฝากถือก่อน ดูดิ ชีสเยิ้มเยิ้ม ชีสเยิ้มมาก แล้วฝอยทองแน่นมากทุกคน โอ้ย ชุ่มฉ่ำมาก ทุกคนมันมีชีสด้วยนะ ใส่ชีสอยู่บ่
ฟินเลย
หอมพริก
ฟิน
อร่อย อร่อยมาค่ะ
ไปต่อกันที่
หาหม่าล่ากินต่อ Let's go
เออ
มาลามาลา
ไหน
ไปหา 5,000 อันนี้อย่าง ฮะเป็นเกี๊ยวฮ่องกงเกี๊ยวฮ่องกง
เอาหมกเครื่องในป่า
เครื่องในปลา
จะหมกขี้ป่า เครื่องในป่า พี่เด่นยูทูบเบอร์เชียงรายเด้เพิ่นรีวิวให้คนไทยมานี่เบิดื
อ ม
ขายจัก
ลุงเด่นเชียงราย
ขายเท่าใด
กล่อง5,000
เอาของอัน
แล้วสิตื้มใส่ไปซีมเด้อ
น่า
ใจดี
จ้า
โอ้ขอบใจหลาย
เอาส้มหมูอันหนึ่งเนาะจ้า เอาใหญ่เด้อบ่เป็นไงตองเด้
อยู่ตรงพัน
<laughs>
ใส่อั่วเฮาก็เฮ็ดเองเบิด
อ๋อเฮ็ดเองเบิด
จ้า คนวังเวียงส่วนใหญ่มากินนำเฮาเบิด
อ่า
แล้วก็คนมาเที่ยวซื้อเมือ คนไทยก็ซื้อเมือเด้
อืมอืม
เฮา อบให้แล้วเอาเมือ
อ๋อโอ
เมือสำบาย้ อบให้มันแบบสำราญ
แจ๋วเลย
อันนี้ อ๋อ
อ๋อพี่ได้ไงพี่
อ๋อที่
ที่ไปกับดีเจภูมิอ่ะ
อ๋ออ๋อที่เขาเป็นอันนี้ไงที่ดีเจภูมิเพิ่งไปบ้านเขา
อ่าอ่าไปบ้านเขาอ่ะ
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ อร่อยอร่อยลุงอร่อย
อืม
เรามาชิมหม่าล่า หอม แบบ ส้มหมู แซ่บหลาย หม่ำ อืม อืม อืมอันนี้อร่อยหม่ำ อืม แซ่บ
นี่เป็นเกี๊ยวอะไร
เกี๊ยวฮ่องกงแต่อยู่ที่วังเวียง แซ่บ แซ่บหลาย เขาใส่หอมเจียวด้วย ซุปโคตรดี Shake hand shake hand
แก
เอ๊ shake hand
อ่า
หล่อจริงๆเลย มื้อนี้หมดไป 129,000 กลีบ
จบที่
284 บาท
<laughs> จะย้ายมาอยู่นี่แล้วถ้างั้นก็
ก็ดูโรตีเมื่อกี้ดิ เท่ากับ2แผ่นบ้านเราอะ
อืม
เท่าไหร่ 20,000 กีบ 20,000 กีบ 44 บาท
44 บาท
แล้วมีชีสด้วยนะ มีชีสฝอยทองแน่นๆเลย
โอ้
ถ้าเป็นบ้านเราก็แผ่นเป็นร้อยอะ
โอเคไปต่อ
ไป ต่อ เดี๋ยวเราจะพาไปบาร์ลับนะคะ ในวังเวียงไป โอ้ยไม่เหงา โอ้ยวิวสวยมาก บาร์ลับของเรานะคะ วันนี้เราอยู่ที่ M&M Rooftop Bar นะคะ อยู่ใกล้ๆกับซากุระข้างล่าง
ซากุระอยู่ไหน
ซากุระอยู่ข้างล่างเนี้ย
อะไรอะง่วงแล้วมั้ง
เย็น อากาศดีมากข้างบน ไปเดี๋ยวเรานั่งชิลกันคืนนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่หลวงพระบาง อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะคะ นั่งชิลนั่งชิลกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวหลวงพระบางนะคะ อย่าลืมติดตามใน EP ต่อไปนะคะ สบายดี เมาแล้ว
ที่นี่ก็ฟังเพลงอะไรนะ
ฟังแต่เพลงไทย เหมือนอยู่เมืองไทยอ่ะ เหมือนมาเที่ยวเมืองไทยอ่ะ อยู่เนี้ย ไม่เหมือนอยู่ เหมือนอยู่บ้านตัวเองอ่ะ